สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรการดำเนินงานของโรงพยาบาลกวงไวซิล เน้นการดูแลผู้สูงอายุและทำงานร่วมกับชุมชนอย่างเข้มแข็ง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา เวลาที่สิงคโปร์เร็วกว่าประเทศไทยชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลกวงไว่ซิว ถนนเซรังกูล โรงพยาบาลนี้กลุ่มพ่อค้าชาวจีนกวางตุ้งตั้งขึ้น เพื่อให้บริการทางการแพทย์โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หรือพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสามเป็นองค์กรการกุศลด้านสาธารณสุขที่เก่าแก่ และมีบทบาทสำคัญแห่งหนึ่ง ปัจจุบันเป็นผู้ให้บริการดูแลระยะยาวชั้นนำของสิงคโปร์ ทำงานร่วมกับชุมชนอย่างเข้มแข็ง เน้นการดูแลระยะยาวในกลุ่มผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้สูงวัย มีสถานพยาบาลหลักสองแห่งได้แก่ ที่นี่ซึ่งเป็นสาขาหลักบนถนนเซรังกูล รับผู้ป่วยได้กว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ เตียง และศูนย์ดูแลผู้สูงวัยที่โปตงปาซี รับผู้ป่วยได้ สี่ร้อย เตียง รวมพยาบาล นักกายภาพ ผู้ดูแลมืออาชีพกว่า แปดร้อย คน บริการฟื้นฟูสุขภาพ ทักษะชีวิตหลังเจ็บป่วย หรือหลังออกจากโรงพยาบาล และการส่งเสริมคุณภาพชีวิตอย่างครอบคลุมและต่อเนื่อง มีศูนย์บริการชุมชนและผู้สูงวัย แปด แห่งทั่วประเทศ คือศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพ สอง แห่ง ศูนย์การแพทย์แผนจีน สอง แห่ง ศูนย์ดูแลชุมชนและผู้สูงวัย สี่ แห่ง และสถาบันฝึกอบรมบุคลากรชุมชน เสริมสร้างทักษะและศักยภาพการดูแลสุขภาพผู้สูงวัย ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ และอาสาสมัครในระบบสาธารณสุข เป็นผู้นำด้านบริการดูแลผู้สูงอายุภายใต้แนวคิด การสูงวัยอย่างมีพลังและมีสุขภาวะ หรือ Active and Healthy Aging ในโรงพยาบาลกวงไว้ซิล มีศูนย์ดูแลผู้สูงวัยแบบรายวัน Day Care เรื่องกิจวัตรประจำวันเช่น อาบน้ำ เปลี่ยนผ้าอ้อม อาหารกลางวันและของว่าง ทำกายภาพบำบัด ฟื้นฟูสมอง เช่น เกมฝึกความจำ มีศูนย์สูงวัยอย่างมีพลัง ให้ผู้สูงวัยเข้าร่วมกิจกรรมด้วยกัน มีปฏิสัมพันธ์กัน ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เช่น โยคะ ศิลปะและดนตรีบำบัด เกม ด้านสุขภาวะ มีระบบติดตามสุขภาพ และประเมินภาวะการรับรู้ เพื่อลดความเสี่ยงของภาวะสมองเสื่อม ส่งเสริม Aging in Place ใช้ชีวิตในบ้านได้อย่างปลอดภัย ลดภาระการดูแลของครอบครัว จัดทีมเจ้าหน้าที่ดูแลถึงบ้าน ให้คำปรึกษา ทำกายภาพบำบัด และสุขภาพจิต ทีมเจ้าหน้าที่จะประเมินความต้องการเฉพาะของแต่ละราย และวางแผนการดูแลอย่างใกล้ชิดร่วมกับครอบครัว มีศูนย์แพทย์แผนจีน รักษาผสมผสาน นวดบำบัดด้วยสมุนไพรจีน ฝังเข็ม และให้คำปรึกษาเชิงสุขภาพแบบองค์รวม ได้รับความนิยมในกลุ่มผู้สูงวัยมาก เป็นทางเลือกเสริม การดูแลผู้สูงอายุและชุมชนของประเทศสิงคโปร์มีความก้าวหน้า ในอดีตผู้สูงอายุส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับลูกหลาน พึ่งพาครอบครัวเป็นหลัก บ้านพักคนชราหรือคลินิกชุมชน มักเป็นงานขององค์กรการกุศล บริการมีจำกัด ไม่ครอบคลุมทั่วประเทศ หน่วยงานต่างๆทำงานแยกกัน เช่น โรงพยาบาล หน่วยงานสังคมสงเคราะห์ กลุ่มชุมชน ผู้สูงอายุที่ออกจากโรงพยาบาล มักหลุดจากระบบ เพราะไม่มีการติดตามในชุมชน แต่ปัจจุบันการพัฒนาและการดูแลผู้สูงอายุเป็นนโยบายระดับชาติ รัฐบาลกำหนดเป็นนโยบายหลัก เช่น แผนปฏิบัติการเพื่อการสูงวัย ผู้สูงอายุมีสุขภาพดีขึ้น โครงการ Aging in Home และเครือข่ายชุมชนผู้สูงอายุ Community Networks for Seniors บูรณาการระบบสุขภาพกับการดูแลสังคม ประสานการดูแลผู้สูงอายุในทุกระดับ พัฒนาระบบดูแลพื้นที่แบบองค์รวม และนำเทคโนโลยีและแอปสุขภาพและการดูแล เช่น Healthy สามหกห้า Health Hub มาใช้ ล้วนเป็นการวางแผนระยะยาว และทำต่อเนื่องของรัฐบาล ที่สำคัญมองการดูแลสุขภาพและการดูแลสังคม เป็นการลงทุนไม่ใช่ค่าใช้จ่าย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์วัฒนธรรมจีนสิงคโปร์ เป็นสถาบันทางวัฒนธรรมที่สำคัญ ช่วยส่งเสริมและพัฒนาวัฒนธรรมจีนท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของสิงคโปร์ เปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นความร่วมมือของรัฐบาลสิงคโปร์กับสมาพันธ์สังคมจีนแห่งสิงคโปร์ เพื่อใช้เป็นเวทีสาธารณะสำหรับการจัดกิจกรรมด้านศิลปวัฒนธรรม ด้วยวิสัยทัศน์ การสร้างวัฒนธรรมจีนสิงคโปร์ที่เปี่ยมด้วยชีวิตชีวาอย่างรากฐานในสังคมพหุเชื้อชาติที่แน่นแฟ้น และการหล่อหลอมวัฒนธรรมจีนสิงคโปร์และเสริมสร้างความกลมกลืนทางสังคม เป็นกลไกเชิงรุกสร้างความเข้าใจส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมของสิงคโปร์ กิจกรรมของศูนย์ผสมผสานวัฒนธรรมดั้งเดิมเข้ากับนวัตกรรมร่วมสมัยนำเทคโนโลยีสื่อดิจิทัลดึงดูดคนทุกเพศวัยให้เข้ามามีส่วนร่วมได้อย่างลึกซึ้งทันสมัย นิทรรศการที่เป็นหัวใจสำคัญของศูนย์คือนิทรรศการถาวรสิงคโปร์เหรินให้ความรู้กับคำถามที่ว่าการเป็นคนจีนสิงคโปร์หมายถึงอะไรครอบคลุมเรื่องการสร้างและนิยามอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่เฉพาะเจาะจงของชาวจีนในสิงคโปร์อาทิอาหารภาษาความเชื่อและเทศกาลสำคัญต่างๆนิทรรศการนี้สะท้อนวิวัฒนาการของวัฒนธรรมจีนท้องถิ่นตั้งแต่การผสมผสานเข้ากับวิถีชีวิตประจำวันของชาวสิงคโปร์ไปจนถึงการเป็นวัฒนธรรมที่รู้จักและยอมรับในระดับสากล What Makes Us Us แสดงปัจจัยทางภูมิศาสตร์เศรษฐกิจและการเมืองที่มีอิทธิพลต่อการสร้างอัตลักษณ์ของชาวจีนสิงคโปร์ Beyond Generations บอกเล่ารากฐานของวัฒนธรรมจีนที่สืบทอดกันมาหลายศตวรรษค่านิยมและเทศกาลต่างๆที่ได้รับอิทธิพลจากลัทธิขงจื๊อลัทธิเต๋าและพุทธศาสนา When Cultures Meet เรื่องราวของผู้อพยพยุคแรกเริ่มที่มีปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความหลากหลายมีอิทธิพลต่อการสร้างอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมจีนสิงคโปร์ Made in Singapore สะท้อนความคิดสร้างสรรค์ของชาวจีนสิงคโปร์จากสังคมพหุวัฒนธรรมในด้านศิลปะอาหารวัฒนธรรมและแนวคิดร่วมสมัยและ Making Our Mark นำเสนอวัฒนธรรมจีนสิงคโปร์ที่มีอิทธิพลในระดับโลก ผู้เข้าชมสามารถกดเลือกตอบคำถามหรือทำแบบสำรวจผ่านจอสัมผัสเพื่อสำรวจว่าคุณเป็นสิงคโปร์เหรินแบบไหนเช่นแบบทดสอบพฤติกรรมในชีวิตประจำวันรสนิยมการกินภาษาหรือค่านิยมทั้งหมดเชื่อมโยงกับอัตลักษณ์ของคนจีนสิงคโปร์ทำให้ผู้เข้าชมสะท้อนตัวตนและเข้าใจว่าความเป็นคนจีนสิงคโปร์มีความหลากหลายไม่ได้จำกัดอยู่ที่เชื้อชาติหรือภาษาเพียงอย่างเดียว อีกนิทรรศการคือ เอส จี You Got Mail แสดงผลงานของสมาชิกเซียวเทาจัดระหว่างวันที่ สิบแปด กรกฎาคมถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้เล่าประวัติศาสตร์สิงคโปร์ผ่านศิลปะการแกะสลักตราประทับจีนการเขียนพู่กันจีนและงานจิตรกรรมเซียวเทาถ่ายทอดผ่านจดหมายจากใจที่เขียนด้วยลายมือจำนวน หกสิบ ฉบับเฉลิมฉลอง หกสิบ ปีสิงคโปร์เป็นสัญลักษณ์ของแต่ละปีสะท้อนความทรงจำความหวังและอารมณ์ของผู้คนตลอด หก ทศวรรษที่ผ่านมาถ้อยคำความรู้สึกคำอวยพรให้กับชาติและความทรงจำส่วนบุคคล บอร์ดนิทรรศการถูกเรียงซ้อนคล้ายไปรษณียบัตรซองจดหมายทุกฉบับสื่อผ่านงานศิลปะจีนให้ความอบอุ่นของการเขียนด้วยมือและกระตุ้นให้ผู้ชมกลับมาใช้ศิลปะการเขียนจดหมายอีกครั้งเป็นการอนุรักษ์ศิลปะจีนและร่วมสมัยของชาวสิงคโปร์ให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ในครอบครัวและสังคม เอส จี ยู Got Mail เป็นจดหมายรักถึงประเทศที่รวมศิลปะ ความทรงจำ และความหวัง ความรัก ความสามัคคี การอยู่ร่วมกันของคนต่างเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรมเข้าด้วยกัน เพื่อเชื่อมโยงอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของสิงคโปร์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐสิงคโปร์
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงประเทศไทยแล้ว ค่ำวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี สี่ศูนย์แปด เสด็จพระราชดำเนินจากสาธารณรัฐสิงคโปร์ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ มีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ทั้งทหาร ตำรวจ อัยการ แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และจะได้นำเสนอพระราชกรณียกิจที่สาธารณรัฐสิงคโปร์ในวันต่อไป พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน เสด็จไปทรงฟังเสวนาในงานสัปดาห์หนังสือ พระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เฉลิมพระเกียรติในอภิลักขิตสมัย หนึ่งร้อย ปี วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน เสด็จไปหอวชิราวุธานุสรณ์ หอสมุดแห่งชาติทรงฟังการเสวนาในหัวข้อวรรณกรรมในธีรรัชสมัย เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของงานสัปดาห์หนังสือ พระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เฉลิมพระเกียรติในอภิลักขิตสมัย หนึ่งร้อย ปี วันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวาระ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี และ หนึ่งร้อย ปีวันสถาปนา พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี โดยความร่วมมือระหว่างมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์ สำนักหอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากร เพื่อเชิดชูพระราชคุณูปการด้านอักษรศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่า สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ด้วยทรงเป็นพระมหากษัตริย์จอมปราชญ์จากผลงานทรงพระราชนิพนธ์กว่า หนึ่งพันสองร้อย เรื่อง ล้วนมีคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทละคร ทั้งบทละครร้อง บทละครรำ บทละครพูด และบทละครดึกดำบรรพ์รวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เรื่อง อาทิ เรื่องศกุนตลา สาวิตรี พระร่วง หัวใจนักรบ วิวาหะพระสมุทร มัทนะพาธา เวนิสวานิช และโรเมโอและจูเลียต บางเรื่องทรงนำเค้าโครงมาจากตำนานโบราณของไทย ตลอดจนทรงดัดแปลงและทรงแปลวรรณคดีภาษาสันสกฤต และวรรณคดีภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทย ที่รักษาเนื้อความตามต้นฉบับอย่างไม่ผิดเพี้ยน ขณะเดียวกันทรงสอดแทรกความงามทางภาษาอย่างถูกต้องตามศัพท์และฉันทลักษณ์อย่างไทย นอกจากนี้ยังทรงใช้บทละครเป็นสื่อการสอนโน้มน้าวให้พลเมืองรู้รากเหง้าของตนเอง และรู้จักวรรณคดีของต่างประเทศ อันหนึ่งเมื่อเวลา สิบนาฬิกาพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน เสด็จไปทรงฟังเสวนาในหัวข้อพิพิธพญาไทยนต์ศิลปกรรมพระราชวังพญาไทพระราชวังสำคัญในรัชกาลที่ผสมผสานศิลปะตะวันตกและสอดแทรกรูปแบบที่แสดงความเป็นไทยอย่างงดงาม นอกจากนี้ยังเป็นพระราชฐานที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมอมตะไว้หลายเรื่อง เช่น มัทนาพาธา ตำนานแห่งดอกกุหลาบ และบทกล่อมจากเรื่องพระเกียรติรส ที่ทรงพระราชนิพนธ์เตรียมไว้สำหรับกล่อมบรรทมพระนอ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี องคมนตรีเป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครบรอบ หกสิบสอง ปี วันนี้ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี นายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมด้วยพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิเป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครบรอบ หกสิบสอง ปี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่พระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหก เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากมหาวาตภัย
สองพันห้าร้อยห้า คือปีแห่งความสูญเสียครั้งประวัติศาสตร์
ที่แหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
หลังจากช่วยเหลือในระยะแรกแล้ว
คือจำนวนประชาชนที่กลายเป็นผู้ไร้ที่อยู่อาศัยเพียงชั่วข้ามคืน
ทรงมีพระราชประสงค์ให้นำเงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลส่วนที่เหลือ
และเป็นที่ไม่อาจกำหนดค่าเป็นตัวเลขได้
และพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ก่อตั้งเป็นมูลนิธิ
ก็คือความสูญเสีย โดยเฉพาะทางจิตใจของผู้คนจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น
พระราชทานนามว่ามูลนิธิราชประชานุเคราะห์
อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงก่อตั้งมูลนิธิขึ้น
มีความหมายว่าพระราชาและประชาชน อนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน
เมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหาคม
ปัจจุบันมูลนิธิได้สนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดงานมูลนิธิ มูลนิธิมีภารกิจหลักในการบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบสาธารณภัย ให้ความช่วยเหลือแล้วกว่า ห้าล้านสี่แสนครอบครัว และสงเคราะห์ด้านการศึกษามอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์แก่นักเรียนที่ครอบครัวประสบสาธารณภัย มีผลการเรียนดี จบการศึกษาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ให้เรียนจบการศึกษาระดับปริญญาตรี โอกาสนี้องคมนตรีมอบรางวัลแก่ผู้ชนะในโครงการประกวดคลิปวิดีโอในหัวข้อ The อาร์ พี เค Influence Up a Challenge ราชประชาซุปตาหน้าใหม่ รางวัลชนะเลิศการแข่งขัน แนวคิดในการสร้างแอปพลิเคชันในโครงการ Tech for Digital Future พร้อมกับมอบโล่เกียรติคุณแก่ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนที่มูลนิธิให้การสนับสนุน ในโอกาสเกษียณอายุราชการ ปีนี้มูลนิธิได้มอบรางวัลพระราชทานแก่นักเรียนทุนพระราชทานที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งและสองและมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์แก่นักเรียนทุนพระราชทานที่ศึกษาอยู่ระดับอุดมศึกษาในกรุงเทพมหานครและพื้นที่ใกล้เคียงจำนวน สี่สิบสอง ราย รวม หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาท เพื่อมอบโอกาสทางการศึกษานำไปพัฒนาตนเองสร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติตั้งแต่ปีสองตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหก ถึงปัจจุบัน มีนักเรียนที่ได้รับทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์จำนวน ห้าพันหกร้อยแปดสิบสอง ราย องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการสืบสานพระราชปณิธาน หน่วยแพทย์อาสาและพัฒนาคุณภาพชีวิตมูลนิธิโครงการหลวง ณ จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการสืบสานพระราชปณิธาน หน่วยแพทย์อาสาและพัฒนาคุณภาพชีวิต มูลนิธิโครงการหลวงที่ศาลาอเนกประสงค์ บ้านม่อนเงาะ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กรมสุขภาพจิต โรงพยาบาลสวนปรุง โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ออกหน่วยให้บริการรักษาโรคทั่วไป คัดกรองมะเร็งเต้านม บริการด้านทันตกรรม แพทย์แผนจีน ตรวจวัดสายตา ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตแก่ราษฎรบนพื้นที่สูง ให้เข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขที่ดีและมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและขนมให้แก่ราษฎรและนักเรียน รวมทั้งให้บริการตัดผมแก่เยาวชนในพื้นที่ สำหรับโครงการดังกล่าว เป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบเก้า ในรูปแบบกลุ่มประชาอาสาเพื่อสนับสนุนโครงการหลวงจะให้บริการหมุนเวียนไปตามศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุกแห่งเนื่องจากราษฎรในแต่ละพื้นที่มีความยากลำบากในการเดินทางไปรับบริการทางการแพทย์ นับเป็นการสนองพระราชปณิธานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูงให้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชน ที่โรงแรมเซ็นทราอุดรจังหวัดอุดรธานีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้ร้อยโทชวัฒน์ อรรถยุติรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนเป็นการสานต่อยุทธศาสตร์สัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน มุ่งสู่การขจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืน มีการบรรยายทางวิชาการและการฝึกปฏิบัติอาทิ การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าผ่านแอปพลิเคชันเอดูราการสาธิตการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อถูกสุนัขกัด และแนะแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องมีผู้เข้ารับการอบรมรวมจำนวน สองร้อย คนเพื่อนำองค์ความรู้ไปขยายผลและปฏิบัติในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สนองพระปณิธานในการแก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยภายใต้แนวคิด สุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ที่บูรณาการมิติด้านคนสัตว์และสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างสังคมไทยที่ปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าอย่างแท้จริงและนำไปสู่การพัฒนาสุขภาวะที่ยั่งยืนต่อไป จังหวัดอุดรธานีเป็นพื้นที่นำร่องในการจัดอบรมเชิงบูรณาการ มีสุนัขและแมวกว่า สองแสนสี่หมื่นสามพัน ตัว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ผ่าตัดทำหมันแล้วกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัวฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าไปแล้วกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน โดส จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ